ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ ไม่กลัวเรื่องภาพและเสียงนะคะ กลัวเรื่องกลิ่นนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากมายเลย ขอบคุณจริงๆ คราวหน้าไม่เอาดอกไม้ไม่เอาอะไรเลยนะ มาดูเฉยๆ ดิฉันก็มีความสุขแล้ว ต่อให้ทุกท่านไม่ได้เอาอะไรมา เอาตัวกับหัวใจและกำลังใจมาให้ดิฉัน ก็กราบแล้วล่ะ
โอ้ ตัวนี้สวยมากเลยอ่ะ
โอ้ยน่ารักจัง
เอ้ตัวนี้พี่ฮาร์ทชอบ
เนอะโอ้โห ตัวไซส์ไซส์เดียวกับมือเลยฮะ
อะไรนะ
กำลังดีเลย
อะไรนะ น่ารักมาก ขอบคุณค่ะ
ก่อนแล้วนึกถึงคิม
ขอบคุณมากเลยค่ะ ขอบคุณลูก ขอบคุณลูก ขอบคุณค่ะ
มีพวงมาลัยแบงค์ด้วย
อะไร อย่ากรีดการ์ดไป อย่ากรีดการ์ดไปของ เอ เอฟ กับเดอะสตาร์เขาเป็นแสน ที่นี่ใบละยี่สิบ กรีดการ์ดทำไม ขอบคุณค่ะ บอกแล้วว่าแฟนคลับดิฉันนี่โอท็อปมาก โถลูกคราวหน้าไม่เอาของนะลูกไม่เอา เก็บเก็บไว้แค่ซื้อตั๋วมาก็โอ้โหขอบคุณแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ คราวหน้ารวมเงินกันแล้วซื้อข้างๆนี้แล้วมานอนกัน ซื้อที่ข้างๆนี้ ขอบคุณค่ะ โอ้ อันนี้สวยมาก ขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากเลย ป้าอาจจะจำชื่อหนูไม่ได้แต่หนูบอกป้าเลยนะลูกว่า ว่า ว่าหนูมาหาป้าแล้วดูแล้ว ขอบคุณค่ะ โอ้โห See I got a lot of fans. I'm hot.
You are you are definitely hot, darling.
ขอบคุณค่ะ
You're smoking hot.
ขอบคุณค่ะ I am snake wife sir. She they come to see me snake wife sir. มาดูเมียงูกันขอบคุณค่ะ
เมียงู
ขอบคุณค่ะบอล เมียงู โอ้ ขอบคุณน้องทามนะคะ ขอบคุณค่ะโอ้ชูมาอื้อหือหนีสามีมาคราวนี้ คนนี้นี่เป็นแฟนคลับสิบปีไปแล้วนะคะ ขอบคุณมากชู ขอบคุณมาก อยากกอดมากแต่ว่าลงไปข้างล่างบอกแล้วว่าต้องแหก ขอบคุณค่ะ โอ้ ของกินทั้งนั้นเลย โอเค โอเค โอ้ เอารูปด้วย คราวหน้า เอารูปกล้องสหรัฐมา อุ๊ย ขอโทษด้วยนะคะคุณพี่ อันนั้นผัว ผัวปัจจุบัน อันนี้ผัวใหม่ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะกุ้ง ขอบคุณค่ะ ขอบคุณตัวเล็ก ขอบคุณนะคะ
โอ
ขอบคุณค่ะกุ้ง
้
กุ้งเพื่อนซีที่ฉันก็มาด้วยนะคะ เอาเพื่อนซีหมดแล้วนะคืออยากบอกทุกๆคนที่เป็นแฟนคลับนะว่าเวลาที่ป้าดุหรืออะไรบอกเลยว่าจริงๆแล้วเป็นคนปากร้ายใจดี แล้วก็อยากให้ทุกๆคนเก็บทุกๆอย่างที่เป็นสิ่งที่ดีไว้ให้ตัวเองนะคะ เพราะว่าสิ่งที่การที่เราได้เจอหน้ากันพบหน้ากันเป็นวาสนาที่ได้เจอกัน นั่นก็เรียกว่าเป็นบุญมากมายสำหรับดิฉันแล้ว ทั้งชีวิตเนี้ยหาผู้ชายคนเดียวที่รักตัวเองไม่ได้ไม่เป็นไร เพราะดิฉันมีกำลังใจมากมายอยู่ที่นี่ ขอบคุณจริงๆค่ะ แต่บางช่วงเนี่ย ที่เวลาอากาศมันแห้งแล้วมันคันเนี่ย นึกถึงหน้าพวกคุณก็ไม่ช่วยดิฉันเลย อากาศแห้งจริงๆทาคาลาไมน์ไปก่อนนะคะ
We're, we're right here, darling.
หลังๆหมอแนะนำให้ใช้ยาเหน็บแล้ว ขอบพระคุณจริงๆนะคะ ขอบคุณไม่ว่าใครจะเอาดอกไม้มาให้หรือไม่ก็ตามดิฉันถือว่าแค่พวกคุณสละเวลามาให้กำลังใจดิฉันกราบค่ะ ขอบพระคุณค่ะ
โอ้ต้องยอมรับว่าเห็นแล้วชื่นใจแทนคิมจริงๆครับผม
เรามาชื่นใจกันต่อมะ
เอ๊ะ ไม่ต้องเสมอกัน มี แหมต้องเท่าเทียมกันหมดสองคนนี้
ผัวแก่นี่เอาใจยากเนาะ คือผัวเด็กที่แตะตัวแป๊บไปเลย เอาตังค์ปุ๊บไปเลย ผัวแก่นี่อันอันจูอันจีอันจูโอ้ย
ใครบอก
จะเอาอะไร ฮะ
ผัวแก่นี่แหละเอาใจง่าย
ไม่ผัว
เออ
แค่
แก่แล้วหรือผัวเด็กนี่มันเอาตังค์มันไปเลย
เรื่องไม่มากแค่เอามืออังๆพอแล้ว
เฮ้ยของพี่ของพี่ต้องมากกว่าอังวะ
แล้วเจอกันครั้งแรกเมื่อไหร่พี่
ผมเนี่ยเจอน้องคิมนะฮะเมื่อประมาณสักอู้ยี่สิบห้าปีที่แล้วจำได้ปีนั้นปีสองห้าสามสี่เป็นปีเดียวกับที่เพลงอยากจะลืมใครสักคนของเบิร์ดฮาร์ทนี่แหละ
อ๋อ
ชอบมากอ่ะพี่เขาแบบเป็นคู่ดูโอที่มาจากเมืองนอกแล้วแบบแบบเวลาให้สัมภาษณ์เมื่อก่อน
ออกมา
พี่เบิร์ดพูดไม่ชัดเท่านี้
ไม่ไม่ชัดเท่านี้ครับตอนนี้ก็ยังไม่ค่อยชัดเท่าไหร่
คือตอนนั้นเออมันมีฟันคุดนะฮะ มันจะพูดบอกเหมือนกัน
ไม่จริงๆแล้วเนี่ยนะฮะพี่ฮาร์ทเนี่ยเขาเก่งเก่งภาษาไทยกับพี่พี่เนี่ยจบปสาม
อ่า
พี่ฮาร์ทเนี่ยจบปเจ็ด
อ่า
ในภาษาไทย
จบปอะไร
ไหนฮะ
อันนี้ปหก
มหก
อ่าเพราะเขานักเรียนรุ่นรุ่นหลังเราเราปเจ็ดรุ่นสุดท้ายไง
อืม เหรอ ไม่
ฉันเราเก่งสุดปเจ็ด
เจอใครนี่มีแต่ปหก
แล้ว
ก็ปีสองห้าสามสี่ตอนนั้นผมกลับมาออกเทปนะฮะชุดที่สามของเบิร์ดกับฮาร์ทก็มีเพลงนี่เพลงรอรักวันนี้วันนี้คนแต่งเพลงรอรักก็มาด้วยนะคุณธีรวุฒิอัศวโสพลนั่งอยู่ในนี้แล้วก็มีเพลงฝนนะฮะแต่งโดยพี่แดงแล้วก็เบิร์ดกับฮาร์ทตอนนั้นเนี่ยกำลังดังผมก็เลยมาหารายได้พิเศษด้วยการเป็นนักเปียโนในบาร์แห่งหนึ่งแถวพระโขนงนะฮะ
สามสี่ตอนนั้นคิมอายุเท่าไหร่เอง
เดี๋ยวดิพี่ หนูไปร้องแถวพระโขนงตลาดนีออนเหรอพี่เห็นหนูถือถุงแล้วคะพี่
พระโขนงเลย
ถือถุงโชคดียืนรออยู่หน้า
ไม่ กลับกลับไปเมื่อ
ตลาด
ยี่สิบห้า ปีก่อนตอนนั้นในทางกทมเขายังไม่ได้แบ่งเขตโซนชัดเจนพระ
พี่ก็พูดดิว่าโซนไหนอ่ะ
พระโขนงยุคนั้นก็คือโซนวัฒนายุคนี้ใกล้ๆซอยทองหล่อเป็น
เออ
เป็นเป็น
เออ
หนูจะ
ผับ
ค่อยค่อยค่อยดูเท่นะนิดนึงนะ
ได้ได้สบายใจ เออถ้าหาว่าหนูถือถุงตั้งแต่เป็นสาวเลยเหรอ
พระโขนง
เป็นผับแห่งหนึ่งครับอยู่ในซอยสุขุมวิท ห้าสิบสาม ชื่อว่า Blue Jazz นะฮะพี่ฮาร์ทก็ไปเล่นเปียโนประจำที่นั่นแล้วก็วันหนึ่งตอนหัวค่ำบาร์ยังไม่เปิดนะฮะพี่ฮาร์ทก็นั่งอยู่ที่เคาน์เตอร์ มองชายตามองไปทางด้านขวาบนเวทีเห็นสาวสวย งามนางหนึ่งมารู้ทีหลังว่าเจนนิเฟอร์คิมตอนนั้นเธอกำลังเข้าสู่วงการใหม่ๆนะฮะเป็นนักร้องเขาเรียกอะไรนะนักร้องสำรองนักร้องอะไหล่ใช่ไหม
ตอนนั้นยังเรียนอยู่ปะ
นักร้องอะไรเรียนอยู่ค่ะพี่
ไม่ต้องอะไร
เรียนอยู่มสวปทุมวันปีสอง
อ่า
โอ้โหยังอ้อยังสิงยังใสมิน่าครับหันไปดูโอ้โหนี่สเปคเราเลยขาวสวยหมวยเอ็กตัวเล็กผมสั้นๆอ่า
นี่
เออตอนนั้นตัวเล็ก
เอ้ยไงมีลูกเรามีลูกมาไม่เหรอ
ตอนแรกๆ
เดี๋ยวก่อนก่อนจะไปดูรูปผมยังแต่งเพลงให้กับน้องเจนนิเฟอร์คิมเลยบอกว่าเนี่ย พี่เห็นน้องคิมนั่งอยู่ในบาร์ที่เดอะนานาโฮเทลยืนเท้าสะเอวอยู่ไกลๆ
ใหญ่ใหญ่
กะจะแต่งต่อนะฮะมารู้ทีหลังว่าอ้าว มีเป็นกิ๊กกับโก้แซกแมนผมก็เลยถอย
โอ้
โอ้โห
ไม่ใช่เลย
อกหักเลยใช่ไหม
ก็มิสเตอร์แซกแมนเนี่ยเป็นน้องโอ้เรียกว่าเป็นน้องเหมือนลูกเลยคุณดิฉันรักนางมากตั้งแต่อายุสิบแปดรู้จักนางตั้งแต่อายุสิบแปด
เลอโอ้ ตอนนั้นโก้แซกแมนยังไม่ได้ฉายาโก้แซกแมนพี่ฮาร์ทเนี่ยแหละเป็นคนให้ฉายาโก้แซกแมนเพราะโก้แซกแมนเนี่ยเป็นคล้ายๆกับศิษย์รุ่นน้องของเบิร์ดกับฮาร์ทโก้แซกแมนเบิร์ดกับฮาร์ทแซกหมูนะเรา เอาเรา
แซกแมนกับแซก
เราเรามาเป็นคู่ไงหมูนะฮะแต่แต่หลังนี้ออกจะเป็นแซกเสื่อมนะฮะครับนะเพราะ อายุมันมาก
จับจังนะ
ชอบ
เออจับจังเลยอ่ะ
วันนี้วันนี้จับจังเลยนะ
อะไรอะไรก็จับอย่างเงี้ย
เดี๋ยวก็จับเดี๋ยวก็คลึงทั้งคู่ละทั้งคู่ละ
อะไรก็มาจับเอ้ย
พี่เดี๋ยวเดี๋ยวหนูให้พี่กอดทีนึงแล้วพี่หยุดจับหนูโอเคป่ะ
ครับ
โอเคเอาใหม่เป็นพยานนะแล้วอย่าให้นางจับดิฉันอีกโอเคมา
ถ้าเดี๋ยวเดี๋ยว
เอาแล้ว
นี่มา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 ใกล้ๆมามา
โอ้โห
โอเคไหมผัวผัวเด็กเนี่ยพูดยากต้องเอาแบงค์ปัดปัดปัดเอาแบงค์ฟาดแต่ผัวแก่มานี่มานี่ ผัวรักผัวหลง Love you อ่ะกอดพี่
ให้กอดทีหนึ่ง
อยากบอกนะ
ครับ
อยากบอกพี่อย่าง
ว่าไงจ๊ะ
จมูกโด่งนะเรา
เฮ้ย จมูกอะไรมันไปอยู่นั่นมันอยู่นั่น
โอ้ชอบมุกนี้ว่ะ
ไม่คิดเลย
เฮ้ยชอบ
ไม่คิดเลยคนเยอะแยะขนาดนี้พี่กล้าจมูกโด่งใส่หนูเหรอ สงบอกสงบใจเดี๋ยวเรียกปานธนพรมานะ
อึ้งอึ้งอึ้งเลย
เขาไม่เรียกว่าจมูกหนู เขาเรียกว่าฤทธิ์มีดสั้นเคยอ่านไหมนิยายโกเล้งเคยอ่านไหม
ไปเรื่อย
มึงมึงไม่รู้จักหรอกโกเล้ง
โอ้จบเมืองนอกก็เพื่อนมึงกูกันเหรอคะพี่
แน่นอน
เอ่อคุณกุลพงศ์ไม่รู้จักหรอกครับ
ค่ะ
คุณสุทธิพงศ์ก็ว่าแต่ว่าจะโชว์รูปกันหน่อยไหมฮะว่าจริงๆแล้วที่เราเตรียมกันมา
มี เราย้อนกลับไปดูเจนนิเฟอร์คิมนะฮะในยุคที่เธอเข้าสู่วงการบันเทิงใหม่ๆ เมื่อปี สองห้าสามสี่ วันนี้ผมไปรวบรวมภาพเก่าๆ สมัยอยู่ที่บลูแจ๊สมาให้ท่านผู้ชมครับ ไปดูกันเลยครับเจนนิเฟอร์คิมนี่
โอ้
สมทวิน
กระโปรงแดง
สมทวินราชดำริค่ะ
อ่า อ๋อนี่ยังไม่ยังยังไม่อยู่
ตอนนั้นเนี่ยอยู่ประมาณสักมห้ามหกซึ่งเพลงพวกพี่ดังมากพวกหนูเป็นโรงเรียนสตรีล้วนสตรีล้วนแล้วก็พอพวกพี่มาใหม่ๆโอ้กรี๊ดแบบกรี๊ดผู้ชายสองคนนี้มากเพราะว่าผู้ชายไม่ชัด
อ๋อ ไม่ใช่ไม่ใช่
ความรักมันเคยสดใส
เอาไม่
ว้าวเนี่ยความชอบอ่ะ ฟังไม่รู้เรื่องชอบ
พอฟังไม่รู้เรื่อง
ไม่แน่ใจเหรอ
เราชอบมีความรู้สึกว่าแบบมันได้สำเนียงอ่ะ
อันนั้น อันนั้นแน่ใจเลยเบิร์ดกับฮาร์ท
ใช่พี่
เราร้องอย่างนั้นเลยสมัยนั้น
เลิกลา
เอ้แต่มึงร้องกันจริง
ชอบ
เอ้แต่มึงร้องกันจริง
ชอบมากไม่รู้ว่าพูดชัดหรือเมา
นี่อ้าวนี่ครับ
เออ
นี่เป็นอีกรูปหนึ่งนะฮะอันนี้น่าจะเป็นรูปที่ใกล้เคียงกับอตอนที่เจนนิเฟอร์คิมไปร้องที่บลูแจ๊สใหม่ๆเนี่ยรูปนี้แหละผมสั้นๆอ๋อเห
ยังยังพี่อันนี้อ้วนแล้วอันนี้อ้วนแล้ว
เฮ้ยแต่
รอ
อันนี้อ้วนตุ้ยเลย
มีอีกรูปหนึ่งด้วยเหรอรูปก่อนเนี่ยที่ผมสั้นพี่ชอบมากเลย
อันนี้อ้วนตุ้ยเลยนี่หน้ายังมีจุดอยู่เลยว่าไส้อะไร
อ่ารูปนี้
นี่พี่ชอบรูปนี้
อ่ะอันนี้ใช่
รูปนี้น่ารักมาก
รูปนี้คือรูปเจนนิเฟอร์คิมนะฮะได้ผ่านการประกวดนางงามนะครับที่ที่ฮ่องกง
นั่งอ่ะ
นะเธอได้รับตำแหน่งชนะเลิศมิสหน่อยหน่อยนะฮะ
เหรอ
มิสอะไรนะ
มิสผ่านครั้งเดียวผ่าน
อ่ะไปผ่านไปผ่านอย่า
อะไรไม่เข้าใจ
อย่าไปเน้น
มิสนี้มันได้รางวัลเป็นอะไรคะคุณพี่
มัน
อย่าไปเน้นมัน
ขันหรือเปล่า
อย่าไปเน้นมัน
เอาครับ
อ้าว
นี่เจนนิเฟอร์นี่นี่
อ๋อ
อันนี้อันนี้อยู่อันนี้อันนี้สิบห้าประมาณสักสิบห้า
เออ อันนี้เหมือนกับกรงนกนกขุนทองบ้านกูเลยว่ะ นี่บ้านพี่ฮาร์ทหรือเปล่าเนี่ยเจนนิเฟอร์เจนนิเฟอร์เคยมาเยี่ยมพี่ฮาร์ทเหรออ๋อ
ไม่ใช่ที่บ้านที่บ้านมีนกขุนทองค่ะที่บ้านมีนกขุนทอง
โอ้นะฮะ
มีค่ะพี่นึกว่าพี่มีลูกหนูคนเดียวเหรอ
เออ
ฮะอะไรนะ
ดิฉันบอกว่าดิฉันโรงเรียนสมทวินราชดำริเนี่ยสตรีล้วนแล้วก็กรี๊ดกราดผู้ชายสองคนนี้มาขอเชิญชมเลยว่ามีส่วนไหนให้กรี๊ดกราดกันบ้าง มา นี่เป็นไงเป็นไง เธอกับฉัน
โอ้โห
เธอกับฉันใช่
เธอกับฉันทันไหมทันหนังสือเธอกับฉันปะ
คิมไปได้มาจากไหนเนี่ยฮะ
น่ารักน่ารักอ่ะ
ถ้าไม่เธอกับฉันก็วัยกรี๊ดหรือสักอย่างจำไม่ได้
นี่ เธอกับฉันถ้าไม่ใส่เสื้อปั๊บเป็นนีออนเลย
เธอกับฉัน
มีรู้จักหนังสือนีออนไหม
เฮ้ย มันเป็นนิตยสารตุ๊ดฮะ เฮ้ยพี่ฮาร์ท
เหมือน Attitude ทุกวันเนี้ย
เฮ้ยพี่สองคนเคยสัมภาษณ์ลงนิตยสารนีออนด้วยนะ เมื่อปีสองห้าสองแปดตอนนั้นเรามาเราเราสัมภาษณ์เราเราไม่รู้นะนิตยสารอะไรเป็นอะไรนะ
ว่า ว่า
เขาก็มาถามเลยบอกว่าคุณสุทธิพงศ์ครับไม่ทราบว่าครั้งแรกที่มีเพศสัมพันธ์นี้อายุเท่าไหร่ครับผมนี่หนังสือหาเลย
เออ ครับ
งง งงมากเลย
หนังสืออะไรไม่รู้เป็นหนังสือทริปอย่างหนึ่งนะคะ
เออ ครับนะฮะอ้าว
อันนี้อ่านะ
โอ้โห
ดู The Robin Sketch ให้มันรู้ไปว่าสองห้าศูนย์อะไร
เอามีใครรู้จักบ้างปรบมือหน่อยฮะ
ใครรู้จักไหม The Robin Sketch
มีมีคนเดียวข้างหน้ารู้ไหม
ใครทราบไหมว่าโรบินสเก็ตอยู่ที่ไหน
อยู่ไหน
อยู่อยู่แถวอะไร
ลาดพร้าว
เฮ้ย
ไม่ใช่ อยู่แถวลาดดำริ
นาดำรี
ตอนนี้เป็น
ราชดำริ
ซากปรักหักพังไปแล้ว <laughs> ไม่เหลือแล้ว
พี่พี่ฮาร์ทพี่ฮาร์ทแต่งตัวนี่นี่นี่เป็นไงภาพนี้ ภาพนี้เป็นไง
โอ้หาที่หามาจากไหนอะ
เฮ้ย
น่ารักอ่ะ
โนโทษ
น่ารักมาก
ไอ้ภาพข้างบนไม่เท่าไหร่ไอ้ดูข้างล่างสิฮะ
<laughs> มีมีฉีกแปะอยู่ด้วย
ตุ๊ดสุดๆ
เฮ้ยแต่แบบ
อะไรแต่พวกพี่น่ารักมากนี่เป็นเป็นเป็นภาพเป็นเป็นเมื่อเมื่อ
เดี๋ยวขอแบบ
เฮ้ยเบิร์ด
สมัยสมัยนั้นเขาเขาฮิตผู้ชายสไตล์แบบนี้นะ
เบิร์ด มึงเดินท่านี้ให้แฟนๆดูหน่อยมึงเดิน
คือคือมันมันต้องแบบนะแบบมือแล้วแบบ ก็จะดูสะดุ้งสะดิ้งนิดนึง
ดูดิดูดูแขน
น่ารักอ่ะดูดิเพิ่งปกติเราจะไม่เคยเห็น พี่ฮาร์ทใส่กางเกงขาสั้น เราเห็นชัดๆเลยพี่ฮาร์ทขาสั้นเมื่อกี้นี้
แหม
แอะแอะอะไรอย่าเขี่ยมืออย่าเขี่ยมือขอร้อง
ให้กอดไปแล้วหนึ่ง
อย่าคลึงอย่าเขี่ยมือพี่นี่เล้าหรือนะ
มัน มันลืมไปจ้ะน้องมันลืมไปจ้ะ
เล้าหรือ
โอ้แต่เมื่อกี้ชอบจริงๆโดน
ของมันเคย
นายโดน set up มากเลยเดินมาปั๊บกอดทีนึง
เป็นไง
รู้สึกวันนี้ฟินจริงๆครับท่านผู้ชมได้มาขึ้นเวทีเดียวกับดีว่านะฮะหรือราชินีทางด้านเสียงเพลงของวงการเพลงไทยพี่ฮาร์ทกับพี่เบิร์ดเนี่ยเราหนูเป็นดีว่าพี่เบิร์ดเป็นไดโว
ดีโบ
อ่า ดีโวหรือไดโวส่วนพี่ฮาร์ทขอเป็นไดแหวกนะฮะตามหลังไดโวติดๆ
แต่มีความสุขจริงๆเข้มกับวันนี้จริงๆแล้ว
ขอบคุณมากค่ะขอบคุณมาก
ได้ได้มีโอกาสได้ ได้ขึ้นมาแล้วก็ได้มามีความสุขร่วมกัน
ค่ะ
และได้ร้องเพลงฝนร่วมกับน้องคิมนะครับฟินจริงๆ
ใช่ครับ
โดยส่วนใหญ่ดิฉันขึ้นคอนเสิร์ตปั๊บเนี่ยดิฉันลวนลามจบจ้วงล่วงลึกล้วงทุกอย่าง เป็นคอนเสิร์ตแรกในชีวิต ที่เดี๋ยวก็เหมาะเดี๋ยวก็แหมะเดี๋ยวก็เหมาะเดี๋ยวก็แหมะรู้แล้วว่าเด็กนั่ง drink รู้สึกยังไง คุณพี่คะ drink หนูหมดแล้วค่ะต่อ drink ให้ด้วยคุณพี่สองคนสองคนมานี่ให้หนู
ไม่ได้
drink เดียวแล้วผัดกันจกเหลือเกิน
หมดเวลาของหนูแล้ว
ดูต้องกลับไปจัดทรงอีกสักนิดหนึ่งนะเพราะว่าตอนนี้คนพี่จกหนูจนเสียทรงแล้วฝากเวทีนี้ไว้กับเพลงเพราะๆที่พวกคุณร้องตามได้ทุกๆเพลงดิฉันขอไปพริ้มเพราอยู่ข้างในพี่เบิร์ดพี่อาร์ตค่ะ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณน้องคิมครับ
รอรอ